การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนวีเมน ยู-16 ที่จอร์แดนมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆ ทีมไทยยู-16 ที่เต็มไปด้วยความกล้าหาญและความสามารถมีการเฉือนชนะฟิลิปปินส์อย่างสุดมัน 3-2 เซต และเข้าสู่รอบจัดอันดับ 5-8 ของศึกชิงแชมป์เอเชีย 2025 ที่จอร์แดน แต่นี่เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจอีกทั้งหมด ทีมไทยยังมีโอกาสได้คว้าอันดับ 5 ในรอบนี้ และได้รับตั๋วไปชิงแชมป์โลก U-17 ปี 2026 ที่ประเทศชิลี ถ้าทีมไทยสามารถเข้ารอบตัดเชือกได้ก็จะได้เจอกับทีมชนะเลิศของศึกชิงแชมป์โลก U-17 ปี 2024 คือจีน แต่นี่เป็นเรื่องที่มีความเป็นไปได้ทั้งสองฝั่ง ทีมไทยและฟิลิปปินส์ต่างแพ้รวด2นัดก่อนพบกันแต่ทีมไทยไม่ยอมแพ้และได้ปิดเกมได้ในเซตตัดสินชนะ 3-2 เซตทำให้เป็นชัยชนะนัดแรกของรอบ 2 และสามารถเข้ารอบจัดอันดับได้ แมตช์นี้ทีมไทยมีการจัดการทีมอย่างดี โดยมีอ.จรัญ เนียมทับทิมหัวหน้าผู้ฝึกสอนที่ส่งตัวเซตพิมพ์นรี เอกกุลวิทย์และหัวเสาจามิกรณ์ แคนแก้วและณัฐชาทองคำที่มีการเล่นอย่างกล้าหาญและทำให้ทีมไทยได้รับความสำเร็จ นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นการเปิดเผยความสามารถของทีมไทยยู-16 ที่มีโอกาสได้เข้าร่วมศึกชิงแชมป์โลกทีมไทยจะต้องเผชิญกับอุซเบกิสถานอันดับ 4 ของกลุ่ม E ในวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 เวลา 17:30 น.ตามเวลาประเทศไทย คุณคิดว่าทีมไทยจะสามารถคว้าอันดับ 5 และได้รับตั๋วไปชิงแชมป์โลกได้หรือไม่ มีความคิดเห็นอะไรไหมที่คุณอยากจะแบ่งปัน มาแชร์ความคิดเห็นกันในกลางคนรู้จักกันได้เลย